สวัสดีครับ วันนี้พบกันเลยแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะพบกับรายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับโควิดกันบ้างดีกว่านะครับผมเราพูดเรื่องโควิดมาเยอะแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมีข่าวเรื่องการ collaboration ครั้งใหม่ล่าสุดของ Marvel นะครับผมครั้งนี้นะฮะจะเป็นเรื่อง Bleach กับโลกินะครับ โลกิได้กลายเป็นเทรนด์ฮิตบนโลกออนไลน์ทันทีหลังจากที่ฉายตอนแรกบน Disney Plus แล้วนะครับผม การกลับมาของทอมฮินเดอร์ตันนะฮะ ในบทแอนตี้ฮีโร่ที่แฟนๆรักนะครับผม ในครั้งนี้เองนะฮะ ได้กลายเป็นตัวจุดประกายให้ทางญี่ปุ่นมอบของขวัญให้กับเทพแห่งความเจ้าเล่ห์องค์นี้ และทาง Marvel ก็จะรับมันโดยการ collaboration ครั้งใหม่กับ Bleach นะฮะ อาจฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่การ collab ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว มังงะและแอนิเมชันเหนือธรรมชาติอย่าง Bleach ได้ทำการ tie-in ครั้งพิเศษกับโลกิในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแฟนๆได้รู้เรื่องน่ายินดีนี้ ผ่านทางไทคุโบะหรือผู้เขียน Bleach นั่นเองครับ จาก Twitter Marvel Official Japanese ได้ประกาศการ crossover อย่างเป็นทางการระหว่าง Bleach และโลกิด้วยตัวเอง ขณะที่ซีรีส์โลกิประสบความสำเร็จไปทั่วโลกในการเปิดตัวบน Disney Plus Marvel Studio จึงอยากใช้เวลานี้เพื่อให้เกียรติจอมเจ้าเล่ห์คนอื่น และวายร้ายที่ถูกเลือกก็คือไอเซนจาก Bleach โดยทาง Marvel ได้ขอให้คูโบะวาดโปสเตอร์ไอเซนให้ออกมาเป็นดีไซน์เดียวกับโปสเตอร์แรกของโลกิอีกด้วย ในรูปโปสเตอร์ของไอเซนเราจะได้เห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างสันกรามที่คมชัดของเขาเช่นเดียวกับของโลกิ ผมที่เสยไปด้านหลัง ใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนมีแผนการบางอย่างในใจ และสวมเสื้อคลุมสีขาวกับดำ ขณะที่โลกิสวมชุดนักโทษของ ที วี เอ ซึ่งแม้ว่าชุดนักโทษในเรือนจำนี้จะไม่ได้ดูทันสมัย แต่โลกิก็สวมใส่มันให้ออกมาดูดีจนได้ อย่างไรก็ตามนี่คือการเฉลิมฉลองสุดพิเศษให้กับโลกิ การเปิดตัว Disney Plus และโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Bleach ที่แฟนๆในญี่ปุ่นและทั่วโลกรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขไปกับมันมากนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ